มาเริ่มดู PRETEST จุฬาภรณ์ปี 2566 นะครับ อย่างข้อที่1เนี่ยเป็นเรื่องลำดับความสำคัญของเครื่องหมายครับ ก็หัวใจหลักๆมันมีแค่นี้นะลูก คูณ หาร ลำดับความสำคัญของเขาเท่ากัน นี่เขาสำคัญเท่ากัน บวกลบ ลำดับความสำคัญเขาเท่ากัน แล้วก็กลุ่มแรกคือคูณหารเนี่ย มันสำคัญกว่า กลุ่มบวกลบ คูณหารสำคัญกว่าบวกลบ มีแค่นี้เลยลูก อย่างอื่นไม่ต้องไปจำอะไรเลย อย่างเช่นยกกำลังสำคัญกว่าไม่ต้องไปสนใจเลย นะครับไม่ต้องไปสนใจเลยยังไงกำลังมันต้องถูกเขียนอยู่ติดกับตัวฐานอยู่แล้ว ทีนี้ มาดูนะ คูณหารสำคัญกว่าบวกลบเวลาที่เราต้องใส่วงเล็บเองให้เราใส่วงเล็บคุมตัวที่มีความสำคัญมากกว่าอย่างเช่นถ้าลูกไปเจอ หารกับบวกอย่างเงี้ยหารก็สำคัญกว่าก็ใส่คุมการหาร นะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอหาร กับคูณอยู่ด้วยกัน วงเล็บมันเลยต้องปิดยาวเลยนะครับไม่ใช่ว่าปิดแค่การคูณนะเพราะว่าลำดับความสำคัญของเขามันเท่ากัน โอเคนะ อ่ะงั้นมาใส่วงเล็บของข้อนี้กัน รอบๆ16/5เป็นคูณกับเป็นลบ คูณสำคัญกว่า ใส่วงเล็บคูณการคูณละ โอเคนะ มาดูรอบๆ11/20มันจะเป็นลบกับเป็นบวก ความสำคัญมันเท่ากัน งั้นมาดูรอบๆ2/3มาดูรอบๆ2/3มันมีบวกกับมีหารหารสำคัญกว่าลูกก็ต้องใส่คูณการหาร นะครับอ่ะใส่วงเล็บ เห็นนะ แล้วทำจากซ้ายไปขวาครับนะเมื่อจัดการใส่วงเล็บเรียบร้อยแล้วให้ทำจากซ้ายไปขวา หลังจากใส่วงเล็บเรียบร้อยแล้วนะให้ทำจากซ้ายไปขวา เนี่ยหลักมันมีแค่นี้เลย อ่ะโอเค อันแรกนี้เป็นการคูณจำนวนคละไม่สะดวกครับแปลงเป็นเศษเกินนะครับ2 8 16บวก5เป็น21ก็เป็น21/8 คูณด้วย16ส่วน15นะครับอันนี้วงเล็บแรกนะ แล้วก็ไปลบด้วย11ส่วน20แล้วก็ไปบวกด้วยวงเล็บหลังนะครับ2ส่วน3หารด้วย8ส่วน9วงเล็บแรกเนี่ยมันพร้อมที่จะคิดเลยนะครับพร้อมที่จะคิดเลยตัดทอนเลยนะ8 1 8 8 2 16แม่3 3 5 15 3 7 21งั้นวงเล็บแรกนะครับข้างบน7 2 14ข้างล่าง1คูณ5ได้5 14ส่วน5ไปลบกับ11ส่วน20แล้วก็ไปบวกด้วยวงเล็บหลังครับมาดูวงเล็บหลังกัน วงเล็บหลัง มันเป็นการหารลูกต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เนี่ยตรงนี้ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน8ส่วน9เป็น9ส่วน8ตัดทอน3 1 3 3 3 9 2 1 2 2 4 8ดังนั้นวงเล็บหลังลูกก็จะได้ออกมาเป็น3ส่วน4นะครับ จะเห็นว่า คอรนอในการบวกลบเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยเท่ากับคอรนอของตัวหาร คอรนอมันได้20ครับ คือ เวลาที่เราหาคอรนอนะ ถ้าตัวเยอะสุด ถูกหารด้วยตัวอื่นแล้วลงตัวคอรนอจะเท่ากับตัวเยอะสุดเนี่ย20ตั้ง5หารก็ลงตัว20ตั้ง4หารก็ลงตัว คอรนอจะเท่ากับตัวเยอะสุดทันทีนะครับ ขยายตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอครับ แล้วเขียนส่วนร่วมกันไปเลยนะ จาก5ขยายเป็น20ขยาย4เท่างั้น14ต้องขยาย4เท่า14คูณ4ตัวกลางมันส่วน20อยู่แล้ว ตัวหลังสุด จากส่วน4ขยายเป็นส่วน20ขยายขึ้น5เท่า3ก็ต้องขยาย5เท่า โอเค14 4 56 56ลบ11บวก15ส่วนด้วย20 15ลบ11ได้4 4ไปบวก56ก็เป็น60ก็60ส่วน20ข้อนี้ก็เลยตอบ3เห็นนะครับ